มาที่คนนี้กันดีกว่า
ว้าว จ้ะ
อ่ะสำหรับน้องที่หน้าตาน่ารักสดใสขึ้นแท่นซุปตาตัวน้อยพี่ฟีเป็นไม่เป็นน้องแล้วค่ะพี่ฟีพี่ฟีเป็นน้องก็ได้
พี่ฟีเหรอ <chuckles>
แต่ว่าคนนี้อ่ะแอบิเกลน้องแอบิเกลล่าสุดเมื่อวันศุกร์ไปเจอน้องแอบิเกลมานี่น่ารักมาก
นั่นคือ นี่ ขวัญใจซุปตาร์เมืองไทยเออ
ใช่คืออะแต่ว่าพิเศษนอกจากแอบิเกลยังมีสายฟ้าพายุที่แม่ชมพู่เนี่ยเขาก็พากันมาทั้งครอบครัวเลย
ครับ
พามาร่วมงานเปิดตัวของห้างสรรพสินค้า
อืม
เป็นการแบบเนรมิตโฉมใหม่ของห้างสรรพสินค้า แต่ว่าสิ่งที่หลายคนต่างจับตาคือความน่ารักของน้องแอบิเกลนั่นเอง
อืม อุ๊ย นอกจากเกลเกลแล้วเนี่ยยังมีสายฟ้าพายุนะฮะ
สายฟ้าพายุคือน่ารักมากพี่กลัฟคณาวุฒิแล้วก็มีเนเน่พรณพันธ์รวมถึงมีปอเช่ศิวกรด้วยคือมันน่ารักมากๆ
มีพี่กัฟด้วยใช่ไหมเออ อุ๊ย อ้อ
moment ที่ทางทั้งเขาเรียกอะไรนะหนึ่งสาวหนึ่งสาวสองหนุ่มแล้วก็แม่ชมเนี่ยก็พาลูกๆมาออกงาน
ครอบครัว <chuckles> อืม
นอกจากนี้แล้วที่หลายคนต่างจับตา ก็คือใกล้วันเกิดน้องแล้วไง
เออ
ก็คือวันเกิดก็คือเมื่อวันที่ สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาน้องอายุสองขวบแล้ว
ที่ผ่านมา อา เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
น้องอายุสองขวบแล้วจนแบบหลายคนเนี่ยต่างชื่นชอบไม่ใช่น้อย
อุ๊ย เออ
แต่ว่านอกจากจะ เอฟ ซี แล้วยังมีซุปตา
เออ
ซุปตาที่เขาขิงกันเลยนะพี
เขาขิงอะไรกัน
่
คือแบบใคร
อ่ะ
ดูซิว่าแบบน้องแอบิเกลจะรักใครอย่างงี้เหรอ?
ใช่เขาขิงกันอย่างนี้เลย
อ้าวเหรอ
ถ้าหากย้อนไปนะก่อนนะเนี่ยพี่พีพีกฤษฏ์อ่ะเขาออกมาให้สัมภาษณ์พี่พีกฤษฏ์เขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าประมาณว่าฉันจะต้องเอาชนะเจฟซาเดอร์ให้ได้
อืม อาอุ๊ย เออ ทำไม ทำไมทำไม
โดย ฉันจะต้องทำให้น้องแอบิเกลเนี่ยเป็นขวัญใจฉันให้ได้ จะเป็นขวัญใจแอบิเกลให้ได้ด้วย
เออ
แล้วก็เป็นขวัญใจกันและกัน
อา
โดยล่าสุดเนี่ยเขามีการเปิดคลิปที่เป็น เอ็ม วี เพลงของพีพีกฤษฏ์นี่แหละ เปิดให้น้องเกลดูว่าน้องเกลเนี่ย
เออ น้องเกลดูเออ
ยังไงน้องเกลชอบไหมมี react อย่างไรบ้างเพื่อจะไปขิงกับเจฟซาเตอร์
<chuckles> อื ม ๆ ๆ อืม
เพราะก่อนหน้านี้เจฟซาเตอร์ก็ตกน้องแอบิเกลอยู่หมัด
เออ เขาไปออกรายการไง
ขนาด เขาไปออกรายการนี่
ออกรายการ จำได้ มีเบื้องหลัง คือแอบิเกลเนี่ยเดินมาหาเจฟ
อ่ะ
ซาเตอร์ แล้วเอากระบอกน้ำไปให้เจฟ
อืมอ่ะอ่ะอ่ะ
ซึ่งเจฟเขาร้องเพลงให้ฟังด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คืออยากให้เทียบ
เออ
react สองคนนี้ระหว่างเจฟกับแอบิเกลและพีพีแอบิเกล
อุ๊ย
<laughs> ใครตกใครได้
คือตอนนี้คือแอบิเกลตกพี่ฟีไหม
<laughs> น่ารักมากตัวตะมุตะมิ
แต่เจฟก็คือ
เจฟก็คือ
ใครๆก็ตกปะ <chuckles>
อ่ะตอนนี้ก็คือน้องแอบิเกลให้คะแนนพี่เจฟไปแล้วหนึ่งก็คือคะแนนขึ้น
อ๋อเหรอ
คะแนนนำหน้าล่าสุดเขาก็เลยถามแม่ชมพู่ว่าเออยังไงบ้างแม่ชมพู่เนี่ยใครสรุปว่าใครตกใครได้แล้วจะยังไง
เออ ว่า นี่ แอบเห็นนะตอนที่อยู่ในรายการน่ะคือแม่ชมบอกว่าเกลเกลแม่กลับบ้านแล้วนะ
อืม
พี่เกลไม่สนใจจ้ะ ชีก็แบบนั่งมองพี่เจฟอยู่ตรงนั้นเลยจ้ะ
<laughs> อ่ะ
เออ
ลองไปฟังเสียงกันดีกว่าว่าสรุปว่าแม่ชมพู่เนี่ยบอกว่าสรุปพีพีกับเจฟเนี่ยใครคะแนนนำ
อ่ะไปฮะ
ค่ะ
ซุปตาขิงกันระหว่างเจฟกับพีพีว่าเกลจะชอบใคร ตรงนี้เราเป็นคุณแม่ของเกลเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
มันก็ภาพมันฟ้องอยู่แล้วป่ะ
อ่า
มันเป็นเรื่องของเคมีของเขาอ่ะ
อ่า แล้วเอออ่ะอันนี้คือปลอบใจพีพีไว้ก่อน
ปลอบใจอะไรมันแบบก็ต้องยอมรับความจริงป่ะ โยน ความอ่อนโยนแล้วก็ เออแต่จะแข็งมากก็ไม่ได้อะไรเงี้ยจะแข็งใส่เขามากก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาแบบ เขาเป็นตัวของตัวเองสูงอ่ะ เออ ความ soft แต่ก็ต้องแบบ น่าค้นหาด้วยอะไรเงี้ย
เพราะว่าในความรู้สึกยังไง
รู้สึกงามหน้า แต่ถ้าร้องแบบ playlist ของเกลได้คือจะรักกว่านี้
เออ
เขียวกินตับตุ๊กแกเหรอคะกินตับตุ๊กแกเขียวกินตับตุ๊กแกเหรอ งูเขียวกินตับตุ๊กแกแล้วก็ไปโรงเรียนทุกวัน
อ๋อ
ยังเป็นของเพลงนี้อยู่ ตอนนี้มีเพลงอะไรอ่ะ น้องนาลากเกินไปอ่ะเปล่า ไปหัดร้องเพลงเหล่านี้
อ๋อ ฝากถึงฝากถึงพี่พีเลย
แล้วก็ twerk
โอ้โหเยอะ
เดี๋ยวจะขอไปฝึกร้องนะฮะงูเขียวกินกับตุ๊กแกซะหน่อย
ไม่ ถ้าพี่ถ้าพี่ฟีจำ playlist เพลงไม่ได้ต้อง twerk ได้นะเต้น twerk
อุ้ยเหรอเหรอ
<laughs> น้องแอบิเกลเขาชอบเต้น twerk
อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อชีสายเต้นเหรอ
จริงอ่ะ นี่ไงนี่ไงเห็นปะ
โอ้
<laughs>
โอ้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 อ่า
นี่ ก็คือรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวพี่พีพีกฤษฏ์เขาจะไปออกรายการใช่ไหมทางนักข่าวก็เลยถามว่าเออมีเคล็ดลับอะไรบอกพี่พีพีกฤษฏ์ไหมก็บอกว่าต้องจำ
เออ อืม
playlist ได้กับเต้น twerk ได้
อืม เออเรื่องของท่าเต้น twerk เชื่อว่าพีพีกิจแบบกินขาดแน่นอนอ่ะ
<laughs> อ่ะ
ก็ happy birthday น้องแอบิเกลด้วยนะจ๊ะสองขวบแล้วน่ารักมากตะวันโตขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ